สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะเกิดยังขึ้นเวทีสาวน้อยเสียไปใส่นี่
ว้าย
เอ้า
ไปไหนอ่ะ
โอ้อยู่พี่ เวทีไปใส่อ๋อเวทีอยู่นี่นะคะเวทีอยู่นี่ นะคะ 17เอาคนงานอีกหนึ่งคนอยู่นี่ค่ะ
คอนวอยสาวอยู่นี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องนิกกี้นะคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน
ค่ะอ๋อไม่ฟีเชียลไม่ฟีเชียล
Official ไม่ต้องเห็นตรงคอนเซปต์หยกปภาดาลำเพลิน
อ๋อ ฟีเชียลนะคะ
Official นะ exactly นะคะ เวลาเปิดคลิปเราจะพูดอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือตื่นแล้วนะคะสิพากันไปกินข้าวแลงนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสภาพหลังจากฝนตกนะคะเมื่อคืนฝนเทลงมานะคะเทลงมาเทลงมา เทลงมาอีหลีนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราสิไปเอาเขา มากินนะคะมื้อนี้มีซ้อมเวลา 6:30 นเด้อค่ะ ซ้อมอยู่เทิงเวทีนี่แหละค่ะ น่าจะขอยืมเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนนะคะ แน่ท้องน้อยน้องแหงเอามาเมียนเปียกนะคะตอนนี้ สิยืมเวทีของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ซ้อมก่อนเด้อค่ะเด้อซูมแต่นอกลูกพี่ นะคะ ไปเอาเขาอยู่ครัวกันเด้อค่ะเด้อ มาลุ้นว่าสิได้กินหยังกินอยู่ครัวเด้อจ้ะ สิเบิ่งทั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสองนะคะ อุ้ยนี่ไง วงหนึ่งพี่พศกับพากันมาเอาเขาแล้วเด้อค่ะเด้อเอาใส่ชุดคู่ป่ะนี่ ฮะ เสื้อคู่ป่ะนี่ห้องนี่ สีชมพูคือกันเลย มื้อนี้ก็สิวงสองลำเพลินโชว์ก็สิลั่นสคริปต์จนหอดสอดแจงเลยค่ะมาขึ้นเอ้ยเมื่อวานก็ลั่นจนสอดแจงนะคะ ทำอะไรกินอ่ะ ผัดผักเหรอ ไหนแทมทะแทมแทมแทม
ว้าวเลิศนะคะ
ผัดผักนะคะของวงหนึ่งนะคะสาวน้อยลำเพลินเอ้ย
ตอนนี้เพื่อนแพร
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยว ลงรู้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งของวงสองนะคะว่าคุณแม่พูดถึงยังกินนี่ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะแม่รัฐนะคะ โอ้ ข้าวต้มมาจ้ะอันนี้อย่างเนี้ย บัว สมน้ำไหม
แต่ถ้าสาวเป็นยังไงอาย
นี่ของวงสองนะคะ เขาเรียกว่าอะไร
กะเพรา
แม่
แม่อันเขาเอ่ยมาอย่างว่าผัดถั่ว
ผัดถั่วผัดแตก
ผัดถั่วผัดถั่วนะคะ
ผัดถั่วผัดถั่ว
ใส่ไก่นะคะ ของวงสองนะคะนี่คุณแม่รัฐนะคะแม่กินข้าวแลงหรือเปล่าจ้า
ยังจ้าไม่กินข้าวแลงนะคะ 5 ทุ่มครึ่งหรือ 6 ทุ่มค่ะ
ลวกใส่เธอเดียวเลยบ่แม่
หลังจากที่ให้พวกหนูกินข้าวต้มเสร็จแล้วให้แม่จะอาบน้ำกินข้าวค่ะ
โอ้โอ้จังสิได้กินแมันบ่จ้าโอ้ สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่เป็นน้องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหยังเนาะจ้า
น้องตัวเล็กจ้า
ชื่ออาร์ตนะคะ ชื่ออาร์ตนะคะ อายุ19 20 ปี อายุซ้ำกันน้ำอีลาเนี่ยนะจ้ามาจากจังหวัดอะไรนะคะ
มาจากลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะคะลพบุรีนี่ภาคไหนอะ
ภาคกลางค่ะ
ภาคกลางเขาน้องคนนี้อาจจะพูดอีสานไม่ท่องนะคะ
เว้าได้จ้า
เอาเหรอเอาเหรอ <laughs> บอกเลยนะคะว่าบอกอีสานบ่ได้บอกทองนี่นะคะ นอนอยู่ในห้องน้ำกันนี่นะคะเราจะมาลุ้นว่าเข่าสุกยัง หุ้ยยังวันสุกเขาว่าท่านสุกด้วยค่ะนี่ ขนาดจะเขา ยังเป็นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ยารุ่ง สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะได้ยังกินนอจ้า
หลายอย่างค่ะ
หลายอย่างป้าดคืออะไร
บัวลอยไข่หวานอภินันทนาการจากแมนนี่ปาเกียวค่ะ
บัวลอย อะไรนะคะ
แมนนี่ปาเกียว
แมนนี่ปลาเกียว
วงเล็บแนนซี่
แมน ลูกตาเขาก็เนี่ยสมได้กิน ค่ะข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวอะไรกินข้าวจ้ามีข้าวจ้าอยากกินข้าวเหนียว เอาเขาอยู่ใส่นี่
มาคั่วคุณแล้ว
ใช่ใช่ต้องไปเอาข้าวของวงสองนะคะ เพราะว่าเขา ครับ เดี๋ยวจะไปเอาข่าว สวัสดีค่ะ พี่บอม ไม่ พี่แบมสิ พี่แบมนะคะ
พี่เขาก็ยัง
เราจะกินน้ำผัดผักวงหนึ่งจ้า พี่กินเขาแล้วปะจ้า โอ้ ครับนะครับนะครับ อะไรนะคะ เป็นคอนวอย
เป็นคอนบอยค่ะ
เมื่อกี้เห็นนับหลีกน้ำเขาอยู่เป็นบอ สักเพียวปะระปะระปะระ เป็นเมนูที่ประภาดาชอบแห้งนะคะ ผัดผักนี่ ขอน้ำน้ำมาเด้อจ้ะ อันนี้มักสดน้ำ
กินหน่อยหายพีเอ้ย
บด ฮ้อน สิตักเอาอยู่บ่ สิตักบ่ โอเคจ้ะ สวัสดีค่ะ น้องออแอนะคะ พร้อมเลย ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ JR จาเอนะคะ
สวัสดีครับ
มือเออ
ข้าเอาน้ำอยู่
กินข้าวแล้วไปพี่
กินแล้วครับ
จ้า <laughs> จักสิถามหยังกันดอกคือ กลับห้องก่อนเด้อค่ะ
เอากินเลยครับผม
ยังค่ะ เพิ่นถาม โอ้ ไม่ เอาไม่ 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 สวัสดีค่ะ พี่พลนะคะ
ครับผม
พี่กินข้าวแลงยังคะ
ยังเลยอ่ะ ตั้งแต่เช้าเรากลัว ตอนนี้ผอมมากเลยอ่ะ
<laughs> ผอมมากเลย
ผอม แม่นบ่มีหยังกินอ่ะ
อุ้ย
บ่ทันได้กินข้าวแต่เช้าอ่ะ
อุ้ย
ผอมแล้วอ่ะ
เบิ่งติล่ะ สู้ผอมแบบ โอ้ย มีแฮงดี
ซ้อมเบิดมื้อข้าวบ่ได้กินแหม
บ่
เออ แต่เช้าเลย
อุ้ย
ผอมเบิดแล้ว
กินเด้อ กินเด้อ จ่อยเด้อนี่ บ่มีแฮงดีดกีตาร์เด้อนี่
ผอมหมดแล้วนี่
อ้ายข่อย โอ้ ไปเนาะ สาวลำตะคอง ยังคอยผู้บ่าวตาหวาน ขับรถผ่าน ยังเคยแวะทานข้าวปลา พออิ่มแล้ว อ้ายเลยโบกมืออำลา สวัสดีค่ะ นี่ก็คือสภาพของปภาดานะคะ เพิ่งตื่นเลยแล้วก็มาเอาข้าวครัวนะคะ ตกใจแฮงเวทีเฮาเสียไปใสนะคะ มาบอกตัว น้ำหงเต็มหนึ่งเลยพี่น้อง เบิ่ง บ่ฮู้ว่าเห็นบ่ ถือกล้องหลังได้นี่ ใช้กล้องหลังถ่ายนะคะ นะครับ เดี๋ยวจะแพลนกล้องก่อน ฟึบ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  นี่เบิ่งเพิ่นพากันมาเวทีแล้วนะคะ อันนี้เป็นเวทีของวงสองนะคะ เวทีวงสอง นี่เวทีวงหนึ่ง แต่หายไปแล้ว เพราะว่าเขามาออกแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นำแน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขออนุญาตกินข้าวแลงก่อนนะจ้า